ผลการดำเนินงานของศูนย์แรงงานอำเภอแว้งด้านการให้บริการด้านแรงงานทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 ถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ดังนี้ เชิงปริมาณจำนวน 544 คน จำแนกเป็นด้านจัดหางานจำนวน 45 คน ด้านประกันสังคมจำนวน 148 คน ด้านการฝึกอาชีพจำนวน 350 คน และด้านคุ้มครองแรงงานจำนวน 1 คน ในเชิงคุณภาพจำนวน 296 คน ด้านประกันสังคมจำนวน 148 คน ด้านการฝึกอาชีพจำนวน 148 คน ศูนย์แรงงานอำเภอแว้งได้ดำเนินงานตามภารกิจของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 มีรายละเอียดดังนี้ 1. กิจกรรมตามภารกิจของสำนักงานแรงงานจังหวัดนราธิวาสได้ดำเนินการฝึกอบรมอาชีพจำนวน 3 กิจกรรม ประกอบด้วย 1 กิจกรรม 1 อำเภอ 1 กลุ่มอาชีพ หลักสูตรการทำรังผึ้งชันโรง และทำผลิตภัณฑ์จากผึ้งชันโรง 2 กิจกรรมโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งและสุขภาวะให้แก่แรงงานนอกระบบ แรงงานพิการ และแรงงานสูงอายุ หลักสูตรการทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ 3 กิจกรรมโครงการเพิ่มผลิตภาพแรงงาน เพื่อยกระดับรายได้ให้พ้นเกณฑ์ความยากจนกิจกรรมที่ 2 หลักสูตรยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชน การทำขนมกะหรี่ปั๊บจิ๋ว และการทำน้ำพริกปลาป่น ซึ่งมีผู้เข้าร่วมฝึกอาชีพทั้ง 3 กิจกรรมจำนวน 48 คน 2. ด้านประกันสังคม โดยสำนักงานประกันสังคมจังหวัดนราธิวาส ได้ดำเนินการลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ส่งเสริมความเชื่อมั่นประกันสังคมมาตรา 40 ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลแวงเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 จำนวน 30 คน 3. ด้านการฝึกทักษะอาชีพโดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 25 นราธิวาสได้ดำเนินการฝึกอบรมอาชีพจำนวน 2 หลักสูตรประกอบด้วย 1. หลักสูตรการใช้สมาร์ทโฟนเพื่อธุรกิจออนไลน์ 2. หลักสูตรการเพิ่มมูลค่าสินค้าด้วยการแปรรูป มีผู้เข้าร่วมฝึกอาชีพทั้ง 2 หลักสูตรจำนวน 40 คน 4. ด้านจัดหางานโดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดนราธิวาสได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ตำแหน่งงานว่าง รับขึ้นทะเบียนว่างงาน และรายงานตัวกรณีว่างงานของผู้ประกันตนมาตรา 33 จำนวน 12 คน 5. ด้านสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสได้ประชาสัมพันธ์ข้อมูลกฎหมายด้านคุ้มครองแรงงาน ด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน และอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง จำนวน 35 ครั้ง